สวัสดีและยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่อง First Play ครับวิดีโอในวันนี้ขอออกนอกเรื่องไปจากเรื่องราวของเกมต่างๆกันนิดนึงนะเพราะช่วงที่ผ่านมาคอมพิวเตอร์ที่ใช้ดันมีอาการแปลกๆทำให้ต้องมานั่งหาสาเหตุว่าเกิดอะไรขึ้นลามไปถึงขั้นว่ามันเสียจนต้องส่งเคลมซึ่งผมเห็นว่าถ้าเอาทั้งเรื่องของจุดที่เสียแล้วก็ประสบการณ์การเคลมอุปกรณ์ครั้งนี้มาเล่าเนี่ยน่าจะเป็นประโยชน์ให้ไม่มากก็น้อยเลยครับ ประมาณ 2 เดือนก่อนผมอยากจะอัปเกรดคอมตัวเองเดิมใช้ Ryzen 7 2700X กับ 1080 Ti ส่วนบอร์ดนี่เป็น ROG Strix X470F Gaming พอลองมานั่งคิดดูแล้วเนี่ยบอร์ดยังไปไหว คือมันรองรับได้ถึง Ryzen Series 5000 นะ เพราะงั้นเลยโฟกัสที่การเปลี่ยน CPU กับการ์ดจอเป็นหลักจะได้ไม่ต้องแหกมาก ด้วยความที่นั่งทำวิดีโอจริงจังเลยอยากจัดตัวแรงๆ จึงพยายามมองหา 5950X มือ 2 เจอประกาศขายอยู่หลายที่แต่ก็หลุดไปหมดพอดีช่วงนั้นเข้าเวลา 9 เดือน 9 เลยลองเปิด Lazada เล่นนะครับ แบบไม่หวังอะไรมากนะ ก็เจอเข้ากับมือหนึ่งลดราคา ที่พอรวมคูปองเข้าไปแล้วเนี่ยกลับแพงกว่ามือ 2 อยู่แค่ 200-300 เห็นแบบนั้นก็รีบกดมาทันทีเลยครับ ราคาดีแบบนี้แถมประกันเต็มเหนียวใครจะห้ามใจไหว ได้มาต้องเรียนว่าใช้ดีรวดเร็วแล้วก็อุณหภูมิสูงชิบหาย แต่ก็มีความรู้สึกแปลกๆนิดหน่อยมาตลอด คือการใช้งานปกติทั่วไปเนี่ยมันมีงึกๆงักๆนิดหน่อยหรือในจังหวะตัดวิดีโอช่วงเวลาที่ดู preview ค่อนข้างติดขัด ทั้งๆที่คิดว่า CPU ขนาดนี้แล้วก็ไม่น่า พอลองหันไปมองรอบตัวก็ไม่อยากไปโทษมันครับ Windows 10 ใช้มานานหลายปี ประกอบกับฮาร์ดดิสก์ตัวเก็บ footage ข้อมูลต่างๆยังเป็นแบบจานหมุน เลยคิดว่าเริ่มจากการลง Windows 11 ใหม่ก่อนอาจจะดีขึ้น แต่กลับกลายเป็นว่าหนักกว่าเดิม แค่หน้าจอหลักของ Windows เนี่ยคลิกนั่นลากนี่ก็ให้ประสบการณ์ที่ไม่ดีเอามากๆ มาโป้งเอาจังๆตอนที่ transfer ไฟล์ระหว่าง SSD ทำไมมันช้าแบบผิดปกติ จึงลองเอาโปรแกรม Crystal Disk ตรวจสอบสักหน่อยนะครับ ผลที่ได้ก็คือมันไม่ใช่อย่างแรง Samsung 970 Evo ตัวหลักใส่สล็อตแรกติดกับ CPU เอาไว้ลง Windows เนี่ยได้ค่า read write ตามภาพเลยครับ เหลือแค่ 900 นะ ปกติตัวมันเนี่ยเป็น PCIe Gen 3 วิ่งเต็ม 4 เลนจะได้สักประมาณ 3,500 นี่หายไปเหลือไม่ถึง 1 ใน 3 จากนั้นเนี่ยพอลองเอาโปรแกรม Crystal Disk Info มาเปิดดูก็เจอกับปัญหาครับ SSD ผมวิ่ง 4 เลนก็จริงแต่มันเป็นแค่ PCIe Gen 1 ผมไล่หาวิธีแก้กับ test ไปเรื่อยๆ SSD ไม่ใช่แล้วแน่ๆ ลองสลับ SSD ไปใส่ช่อง 2 บนบอร์ดความเร็วกลับมาปกติ BIOS อัปเดตใหม่ล่าสุด ในอินเทอร์เน็ตบางคนบอกว่ามีให้ปรับค่าเลือก gen ในนั้น แต่ ROG Strix X470 ไม่มี ข้อมูลที่เจอและใกล้เคียงมากที่สุดคือบอร์ดเสีย แต่ตัวเองก็ยังเอะใจอยู่นิดหน่อยกับ CPU ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่เข้าใจจะรู้ว่า NVMe SSD เมื่อใส่ช่องแรกติดกับ CPU เนี่ยตัวมันจะใช้ bus lane PCIe จาก controller ภายในโดยตรงของ CPU ครับ ข้อมูลนี้มีบอกในคู่มือเมนบอร์ดทั่วไปเลยเพราะงั้นก็เป็นไปได้ว่าต้องมีอะไรสักสิ่งอย่างเสียก็เป็นได้ แต่จาก detail หลายๆอย่างที่หาบนอินเทอร์เน็ตคือผมพยายาม search อะไรก็ตามเกี่ยวกับ AMD CPU บวก NVMe ความเร็วผิดปกติก็ไม่เจอเคสแบบนี้ครับประกอบกับ CPU ใหม่เอี่ยมอีกทั้งบอร์ดผมเองเนี่ยใช้มานานและมันก็มีอาการทะเลาะกับแรมอยู่บ่อยๆเลยฟันธงไปแล้วกันว่าบอร์ดเสีย ไม่รอช้าเนี่ยจึงตัดสินใจจัดบอร์ดใหม่เป็น X570S Gaming X ของ Gigabyte มาทันที ของใช้เวลา 2 วันจึงมาถึงช่วงที่รอก็รื้ออุปกรณ์ในเคสมาทำความสะอาดพร้อมทั้งจัดสายต่างๆตั้งไว้ก่อน พอใส่บอร์ดประกอบทุกอย่างเสร็จแล้วเปิดคอมสิ่งแรกที่ทำคือเช็ค Crystal Disk Info เพื่อยืนยันความปกติแต่ก็ต้องช็อกตาตั้งเลยครับเพราะ detail ยังโชว์เหมือนเดิมคือ SSD เนี่ยวิ่งแค่ PCIe Gen 1 เพราะงั้นผู้ร้ายก็เหลือคนเดียวแล้วครับคือ 5950X ตัวใหม่นั่นเอง เอาจริงๆน่าเสียดายที่ดันขาย 2700X ตัวเก่าไปแล้วไม่งั้นได้จับมา test ก่อนซื้อบอร์ดจะไปหายืมคอมเพื่อนที่ลองได้ก็ไม่อยากนะครับเพราะเพื่อนเนี่ยใช้ทำงานเป็นหลักเที่ยวไปถอดเข้าถอดออก CPU ของเขาเนี่ยมันไม่น่าใช่เรื่อง ผมรู้สึกไม่ดีเวลาที่อุปกรณ์คอมเสียแบบนี้มากๆคืออาการมันไม่ชัดนะครับแบบว่าใช้งานปกติแต่ดันมีฟังก์ชันบางอย่างหายไปการจะอธิบายกับบริษัทต้องอธิบายกันขั้นหนึ่ง ยิ่งเป็นความผิดปกติที่แบบหาข้อมูลไม่เจอยิ่งปวดหัวคือกังวลว่าพอส่งไปแล้วเนี่ยก็ไม่รู้ว่าเขาจะ test แบบไหนและยอมเคลมให้เราไหม 5950X ตัวที่ซื้อมาประกัน SVOA มีศูนย์อยู่ไม่ไกลจากบ้านเลยคิดว่าเอาไปส่งที่นั่นน่าจะง่าย ก่อนไปก็เช็ค serial ในเว็บนิดนึงว่ามีอยู่ในระบบเขาไหมแต่ก็ต้องอึ้งกันต่อครับเพราะประกันดันไปแล้วตั้งแต่ปี 2021 โดยเหลือระยะเวลาแค่ 10 เดือนนะ เอาเฮ้ยของใหม่มันต้อง 3 ปีสิผมรีบติดต่อไปทางร้าน Speed Computer ที่ซื้อเขาให้ข้อมูลว่าเป็นเรื่องปกติที่ทางตัวแทนจำหน่ายเนี่ยเมื่อส่งให้ร้านจะรันประกันไปก่อนพอถึงมือผู้ซื้อจะค่อยยึดเอาวันที่ตามใบเสร็จ ต้องเรียนว่านี่เป็นเรื่องใหม่สำหรับผมนะพอลองไป search ข้อมูลคร่าวๆเข้าใจว่าเจ้าอื่นๆเช่น Synnex ก็น่าจะเป็นไปในลักษณะแบบนี้ เพราะงั้นเพื่อนๆที่ซื้อของใหม่ไม่ว่าจะอะไรก็ตามยิ่งเป็นของที่ตกไปรุ่นหนึ่งเนี่ยสิ่งที่ต้องทำคือตรวจสอบเรื่องประกันตั้งแต่ซื้อมาพร้อมทั้งเก็บใบเสร็จกันไว้ให้ดีครับ แต่ปัญหาก็ยังไม่หมดพอไปถึงศูนย์ SVOA กลับได้รับการบอกว่าถ้าส่งเคลมโดยตรงเนี่ยจะยึดเอาตามระยะเวลาที่เหลือในระบบคือ10 เดือนครับ ผมพยายามถามย้ำว่าผมมีใบเสร็จนะพร้อมทั้งเอาแชทที่คุยกับทางร้านให้ดูเจ้าหน้าที่ก็ช่วยเหลือดีสอบถามไปยังส่วนกลางให้แต่ทางนั้นก็ยังยืนยันว่าถ้าจะให้ประกัน3 ปีเนี่ยยังไงก็ต้องไปเคลมกับทางร้านที่ซื้อมา ส่วนนี้ต้องขอติง SVOA และต่อไปคงต้องพิจารณาการซื้อของของเขาหน่อยเกิดว่าของมันเสียในช่วงเวลาที่เกินในระบบคุณแล้วร้านที่ซื้อมามันดันเจ๊งไปก่อนต้องทำไงกันละทีนี้ สุดท้ายผมก็เลยตัดสินใจกลับไปส่งให้ร้านเคลียร์เองก็ได้ ตอนที่ซื้อบอร์ดใหม่เลือกซื้อกับ Advice สั่งตอนเที่ยงคืนครึ่งวันศุกร์สายๆวันอาทิตย์ของก็มาถึงแล้วโดยเคอรี่คือแบบมันจะไวโคตรอะไรขนาดนั้น พอนึกได้เนี่ยรอบนี้เลยลองส่ง 5950X กลับไปเคลมกับทาง Speed Computer ด้วยเคอรี่ครับ หลังๆมักจะใช้ Flash นะตั้งแต่ข่าวเคอรี่มีปัญหาเมื่อนานมากแล้วเนี่ยก็ไม่ได้กลับไปใช้บริการอีกเลย แต่ดูเหมือนอะไรก็ไม่เป็นใจพัสดุที่ส่งไปคาอยู่ศูนย์กระจายสินค้าแล้วก็วนไปมาใกล้ๆกันนั้นจากบางปลาสมุทรปราการไปบางนาแล้วก็ไปหยุดนิ่งที่บางนา4เป็นเวลา2วันเต็มๆ คือเราเองเนี่ยก็อยากให้ถึงเร็วๆเพื่อจะได้เคลียร์กันเบื้องต้นก่อนว่าจะยังไงเคลมได้ไหมแล้วก็ต้องประมาณเวลารอกันอีกนานแค่ไหน ช่วงเวลานั้นผมก็พยายามตามจาก call center นะครับพอได้มีโอกาสเข้าไปดูในเพจ Facebook ของทางเคอรี่ก็เข้าใจว่าต้องมีปัญหาในพื้นที่กทมแน่ๆเพราะใต้โพสต์ที่เขาโฆษณาต่างๆกลับกลายมีแต่คนเข้ามาคอมเมนต์ตามสินค้าหรือว่าพัสดุกันทั้งนั้นบางคนเนี่ยส่งข้ามเขตภายในกรุงเทพเป็นอาทิตย์แล้วก็ยังไม่ได้ สรุปเบ็ดเสร็จพัสดุของผมใช้เวลาเดินทางเกือบๆ7วันเต็มๆแต่ทั้งนี้ก็ต้องชมแอดมินเคอรี่รวมไปถึงพนักงาน call center ด้วยนะโดนกระหน่ำขนาดนั้นยังคงความสุภาพไว้ได้ถึงจะรู้สึกว่าการตอบคำถามมันเป็นแบบ pattern แต่ก็ขยันตอบเกือบทุกข้อความและ call center เองเนี่ยก็คงจะรับสายกันทั้งวันด้วยแน่นอน สุดท้ายพอพัสดุไปถึงทาง Speed Computer ก็ติดต่อกลับมาขอรายละเอียดของบอร์ดรุ่นที่ใช้ แล้วก็เป็นไปตามคาดครับเขาเริ่มจากการชี้ว่าปัญหาน่าจะมาจากเมนบอร์ดมากกว่า แต่คนที่คุยทางโทรศัพท์กับผมเนี่ยถือว่าเยี่ยมเลย คือเรากางคู่มือเมนบอร์ดนั่งเถียงกัน จนสุดท้ายเนี่ยเขาก็เข้าใจแล้วก็เสนอทางเลือกในการเปลี่ยนตัวใหม่ให้ เพราะทางร้านเนี่ยยังมีสต็อก 5950X อยู่อีก ส่วน CPU ที่เสียเนี่ยเดี๋ยวเขาไปเคลียร์กับทาง SVOA เอง ซึ่งน่าจะได้คืนมาเป็นเงิน ออกมารูปแบบนี้ผมก็สบายใจ ไม่ต้องรอเคลมนานได้ของใหม่ ร้านเองก็ได้ประโยชน์จากสต็อกที่ปล่อยไม่ออก แถมเคลมต่อได้เงินคืนน่าจะมากกว่าที่ผมจ่ายไหมอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับ สุดท้ายแอบเซ็งก่อนจบเรื่องอีกนิดด้วยขนส่งเอกชน นินจาแวนใช้เวลาขากลับอีก 5 วันกว่าจะถึง สถานะอัปเดตเองก็ประหลาดเข้าๆออกๆศูนย์กระจายพัสดุรัวๆ และคนที่มาส่งเองกลับกลายเป็นไปรษณีย์ไทยซะงั้น พอได้ของมาก็รีบใส่รีบ test อาการกลับมาดีอย่างที่ควรเป็นถือว่า happy ไม่มีปัญหา และนี่ก็คือประสบการณ์การเคลม Ryzen 9 5950X ตัวใหม่ เผื่อใครมีปัญหา CPU อะไรทำนองนี้อาจจะได้ประโยชน์อ้างอิงบ้างจากเคสของผม รวมไปถึงอยากจะย้ำเตือนทั้งตัวเองและเพื่อนๆสาย PC เรื่องของประกันสินค้าเนี่ยให้ตรวจสอบกันให้ดีก่อนทุกครั้งหลังจากที่ซื้อมาแล้ว เก็บกล่องกับใบเสร็จได้ก็ควรเก็บ ซึ่งจริงๆมันไม่น่าจะต้องมากังวลอะไรแบบนี้กันอยู่นะ นอกจากนี้ใครจะส่งของผ่านทางขนส่งเอกชน ลองตรวจสอบกันสักนิดผ่านทางหน้าเพจ Facebook ของเขาก็ได้ ถ้ามันมีปัญหาเนี่ยแค่ดูคอมเมนต์ต่างๆก็คงเห็นกันแล้วครับ ครั้งหน้าคงต้อง back to basic ไปรษณีย์ไทย นานมากแล้วที่ไม่ได้เฉียดไปเลยไม่รู้ว่าเป็นไงกันบ้าง เพื่อนๆคนไหนเคยเจออะไรเหตุการณ์แบบไหน หรือได้รับประสบการณ์แย่ๆเกี่ยวกับการเคลมของ ถ้ามีโอกาสแวะมาดูเนี่ยยังไงคอมเมนต์เข้ามาเล่าให้ฟังกันบ้างนะครับ แล้วพบกันใหม่กับช่อง First Play สวัสดีครับ